สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตบ้าน เอ บี กันเมื่อวานหลังจากที่บอสบอย ซอแอนน้องอาร์ตนะครับได้เดินทางไปกทมนั่งเครื่องไปแล้วก็นั่งเครื่องกลับเลยเพราะว่าเมื่อวานนะครับไปออกรายการสดคุยแซบโชว์แฟนคลับก็คงได้ดูได้ชมกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการคุยแซบโชว์ก็เป็นโมเมนต์ความน่ารักของพี่น้องซอแอนแล้วก็น้องอาร์ตกับการตอบคำถามเรื่องราวต่างๆของชีวิตที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้นะครับ เอ บี บอสบอยซอแอนก็จะมีงานนะครับเป็นงาน ถือว่ามอบความสุขให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดขอนแก่น นะครับ บอสบอยซอแอนก็บอกว่าทางเรือนจำนะครับก็ขอคิวงานมานานแล้วนะครับสำหรับอยากที่จะให้ เอ บี นะครับบอสบอยซอแอนเนี่ยไปสร้างความสุขให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดขอนแก่นเพราะว่า โดยที่ทราบมานั้นก็คือข้างในเนี่ยก็มีแฟนคลับของ เอ บี เยอะเหมือนกันก็ได้ชมนะครับได้ชมได้ฟังผลงานของบอสบอยของซอแอนดังนั้นก็อยากที่จะมีกิจกรรมนะครับความสุขส่งความสุขคืนความสุขนะครับคนดีนำคนดีสู่สังคมอะไรประมาณนี้จากผู้ต้องขังที่อยู่ใน เรือนจำจังหวัดขอนแก่นดังนั้นวันนี้วันที่สามสิบก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ ได้ทำกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับบอสบอยและซอแอนแล้วก็บอสบอยซอแอนก็บอกว่าพร้อมนะครับที่จะ ส่งความสุขสร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับไม่ว่า ใครที่ไหนทุกคนที่รักที่ชอบ เอ บี พร้อมที่จะส่งความสุขไปให้นะครับ
ที่จะไป
เรือนจ
เรือนจำนะฮะ เขาซีเอื่นมาอย่างวะเอื่นว่าไปให้กำลังใจบอก
ำให้กำลังใจบอก
เออ ไปสร้าง
เขามันเป็นนี่นี่นี่มัน
กำลังใจสร้างแรงบันดาลใจ
มันเป็นคอนเสิร์ต
นกแอร์สวัสดีค่ะ สายการบินนกแอร์ต้องขออภัยที่แสดงให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินที่
ชื่อคอนเสิร์ต
ดี ดี สามสองหก ดี ดี สามสองหก
ดนตร
ซึ่งจะออกเดินีทางไปท่าอากาศยานนานาชาติ
ลูกทุ่งอินดี้
คืนคนดีสู่สังคม
อุบลราชธานี จำเป็นต้องล่าช้ากำหนดเวลา
นะฮะ อัน
แสดงว่าในนั้นน่ะเขาก็ต้องมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ
ออกใหม่คือเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบนาที
อืมอืมมีมีครับ
อืม
กำหนดเวลาออกใหม่คือเวลา
แต่จริงๆอ่ะ
สิบเก้านาฬิกาสิบนาที
เรือน เรือนจำกลางของจังหวัดขอนแก่นเขาขอ
สายการบินนกแอร์ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้นกแอร์ขอบคุณค่ะ
ขอความร่วมมือเรามานานมากนะคะแล้วเขาก็ขอคิวเนาะแต่เราไม่มีคิวให้เขาเลย
นกแอร์ Good
แล้วก็รอ
ครับ
evening.
รอจนว่า
I request to announce the delay of flight D D
จนว่าว่างนี่แหละ คือแบบว่าบ่แม่น
อืม
three two six D D three two six to Ubon
บ่แม่นเกือบ ครึ่งปีหรอบอก ขอมานี่
อืมก็เห็นพี่โต้ง
Ratchathani International Airport.
บอกตลอด
เล่าให้ฟังตั้งนาน แล้ว
The new departure time is
ก็คือ คันแม่นสมัยเก่านี่ก็สิเป็นแบบว่า
seven ten P M The Departure time is seven ten
บอกเรื่อง คุกเนี่ยเรื่อง
P M. Now I apologize for any inconvenience caused by this delay thank you.
สถ ราชอ่าสถาน ที่ราชทัณฑ์ นี่มันก็จะเป็น เอียงที่เป็นแบบ
น่ากลัว
เออ มันก็เหมือนเป็น
หดหู่
อืม เนาะเป็นเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอสมัยนี้นะฮะเฮาคือโลกมันเปิดกว้าง ความเข้าใจของคนยุคใหม่มันมีให้กันและกันมากขึ้นนะครับ มันจะ
มันก็เหมือน
เหมือนเหมือนกับโครงการเขาบอกว่าอะไรนะคืนคนดีสู่สังคมบางทีอะ
ใช่
คือเราผิดพลาดสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง คนดีมันก็ไม่ได้ดีไปทุกอย่างคน
อืม
ชั่วมันก็ไม่ได้ชั่วไปทุกอย่าง คนผิดมันก็ไม่ได้ผิดตลอดไป
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับนี่คือการประกาศขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายการประกาศขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยว
แต่เขายังมีลมหายใจมีชีวิตอยู่ ต้องเขาได้รับโทษตาม
ที เอฟ ดีสาม
ตาม
ตามที่เขา
หนึ่งหนึ่งศูนย์
กฎหมายตามที่เขาทำแล้ว
ใช่
เอฟดี สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ซึ่งจะเดินทางไปยังหาดใหญ่ผู้โดยสารที่เหลือทุกท่าน
เขาก็ เขาก็ต้องมีชีวิตต่อเนาะ
แอนรู้รู้เชื่อเชื่อเลยว่า
กรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบเอ็ดขอบคุณครับ May I have your attention please?
เชื่อเลยว่า ทุกๆคนที่
Attention, this is the final call. This is final call for flight F D three one one zero.
ที่ เข้าไปเนี่ยเขา รับรู้ได้ตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ
อืม
F D three one one zero bound for Hat Yai.
ว่า ว่าว่ามันคืออะไรแล้วมันก็ไม่คุ้มเลยกับ
Would all remaining passenger please board at gate
สิ่งที่เขาทำ มาแล้วเขาโอเคเขาได้รับโทษ
ครับ
number thirty-one immediately.
แล้ว
Thank you.
เขาออกมาเขาอาจจะเป็นที่คน่ดีแล้วก็สร้างสร้างสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและส่วนรวม
แต่ว่า ใช ใช่ใช่ แต่ก็มีหลายๆ หลายๆคนเนาะที่ที่ออกมาแล้วก็ ก็ เปลี่ยนตัวเองคือ
อืม
คือ ขอแค่สังคมให้โอกาสแล้วว่าทุกคนให้โอกาสมันก็
อืม
มันก็ถือว่าเราเราเราได้ ได้ให้โอกาสคนนี้มันคือที่
ถ้าเหตุผิดอีก
ที่สุดแล้วเนาะ
ถ้าทำผิดอีก มันก็ต้องโดนลงโทษอีกถูกไหม
ถูกถูก
เออ แต่ถ้าออกมาแล้วเป็นคนดี บางทีเขาอาจจะได้รับโอกาสจากสังคม ได้รับความเข้าใจจากครอบครัว ได้รับโอกาสจากอ่า เอ่อเขาก็สามารถแบบ กลับตัวกลับใจหรือเปลี่ยนชีวิตให้เป็นชีวิตใหม่ของเขาได้
ถูก
เออ
แล้วแล้วก็คือจั่งพี่น้องได้ได้เห็นกันว่าแบบ บรรยากาศอยู่ข้างในน่ะเขาก็ไม่มีโอกาสที่ที่จะรู้เลยแหละว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่า
เออ
อย่างหนึ่งที่ที่เขาได้รู้ก็คือโซเชียลบ้างแล้วก็โซเชียลอ่าที่ทางที่ทางเรือนจำเนาะได้ได้ได้
เขามีเวลากำหนดให้ให้ให้เปิดให้อิหยัง
ใช่ แล้วแล้วบัดนี้อ่าในในเรือนจำเพิ่นก็บอกว่าเนี่ยเปิดเปิดแอนบอยให้ฟังตลอดเลยนะอะไรเงี้ยก็มีแฟนคลับอยู่ข้างในนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เออก็ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะขอบคุณเรา
เป็นประสบการณ์ของพวกเราด้วยเนาะที่เราจะได้ไปเจอ
ใช่ใช่เราก็รู้สึกว่าเออโอเคมันก็มันก็เป็นอะไรที่ที่เราอยากอยากอยากจะไปให้กำลังใจ
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องคือให้ความสุขคนเนาะ ความสุขมันก็คือเป็น
เราไม่เลือกเนาะ
อืม
อืมเรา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 ไม่เลือกว่า ว่าเราจะให้ใครอืม
ครับ นี่ก็เลยต้องกลับไปนอนที่ขอนแก่นนะฮะแล้วก็เตรียมตัวพรุ่งนี้นะครับ เห็นบอกว่าบ้าน เอ บี แล้วบ้านแอนแฟนคลับ บ้านฮักบอยเนี่ยมีมีแบบ
ร่วมทำบุญด้วย
รับร่วมทำบุญร่วมร่วมสนับสนุนด้วยนะครับ
ใช่
ก็ขอบพระคุณทุกคนมาก ๆ นะครับผม
ตามกำลังศรัทธาอันนี้ก็ชวนทำบุญอีกแล้ว
แล้วก็ ตอนตอนเย็นตัวเองก็มีงานที่โฟกพระนครอุดรธานีใช่ไหมฮะ
ใช่
โฟกอุดรแล้วก็วันที่วันที่หนึ่ง
จะแสนแล้ว
โอ้เออก็ดีละ เราก็อาจจะเผื่อไปไว้ที่อื่นด้วยนะบางทีอ่ะ
อืม
อืมเพราะว่ามันเรา <laughs> พอภาพนี้มันออกไปก็คงจะต้องได้ไป หลายที่
ในหลายๆที่
ครับผม ก็ยัง
แล้วสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับวันที่ สามสิบ นี้ที่ เอ่อเรือนจำจังหวัดขอนแก่นซอแอนก็ทีมแอดมินนะครับต้องบอกว่าทีมแอดมินบ้าน เอ บี ก็เปิดรับบริจาคนะครับใครที่อยากที่จะร่วมทำบุญครั้งนี้กับบอสบอยซอแอนที่เรือนจำจังหวัดขอนแก่นนะครับยอดบริจาคซอแอนก็บอกว่าเกือบแสนแล้วก็บอสบอยว่าถ้าภาพแบบนี้ออกไปหลายที่ก็อาจจะ ขอความร่วมมือพูดง่ายนะครับขอคิวจากบอสบอยซอแอนไปทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำก็ถือว่าคืนความสุขส่งความสุขให้กับผู้ต้องขังก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับแอดมินก็เชื่อว่าบอสบอยซอแอนถ้ามีเวลาว่างจริงๆนะครับก็คงจะ ทำกิจกรรมแบบนี้เพื่อประโยชน์ต่อสังคมนะครับคืนความสุขคืน ความรู้สึกดีๆนะครับมอบคืนแก่สังคมทุกคนไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่อยู่ด้านนอกหรือว่าอยู่ด้านในยิ่งคนที่อยู่ด้านในบางคนทำอะไรที่ผิดพลาดไปนะครับโดยอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็มีเยอะเหมือนกันดังนั้นการที่มีศิลปินไปสร้างความสุขให้ ถึงข้างในนะครับก็จะ มีผลดีต่อจิตใจนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดีแล้วก็ขอบคุณหลายคนที่ร่วม ทำบุญนะครับกิจกรรมครั้งนี้กับซอแอนบอสบอยนะครับ